ให้แม่เหรอคะ รักแม่เหรอคะ รักแม่แค่ไหน โอ้ ขอบคุณค่ะ สวยจังเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เจ้าแก่ก็รักแม่เนาะ แม่เปิดดูก่อน แม่เปิดดูก่อน อาจับดอกมะลิให้แม่ก่อน หนูทำสองอันเลยเหรอเนี่ย เปิดให้แม่ดูสิ อันนี้ทำที่ไหนคะ โอ้ อันนี้ทำที่โรงเรียน สวยจังเลย อันนี้อีกอันนึงทำที่ไหนคะ อันนี้ทำเอง เหมือนกัน ทำเองสองอันเลยใช่ไหม ทำเองสองอันเลย
อันนี้ของสีสีม่วงกับสีชมพู
ค่ะเขาเขียนว่าอะไรลูก เขาเขียนว่าอะไร เขาเขียน love mom รักแม่ใช่ไหม มากอดกันก่อน โอ้ยดอกมะลิให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ